NA10 เอลซ่ากชกรกรตระกูล
NA10 กชกรกรตระกูล ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม สัดส่วน 34 24 38
NA10 กชกร กรตระกูล
And now I'm laughing through my tears. I'm crying through my fear. But baby, if I had to choose, the joke's on you. The joke's on you. God knows I tried to be kind, but I just
NA10
Me, my hands.
10 กฎชกรกรตระกูล 60 วินาทีเช่นเดียวกัน ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
เป้าหมายของเอลซ่าในการมาประกวดนางงามครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะหาโอกาส หาพื้นที่ในการโชว์ศักยภาพของเอลซ่า และเอลซ่าอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับหญิงสาวทุกท่านที่มีความฝันอย่างเช่นเอลซ่า แล้วคุณสมบัติที่เอลซ่าคิดว่าจะเป็นคนมงในวันนี้ คือคนที่ตั้งมั่น มุมานะ มีวินัย และก็เสียสละ และมาพร้อมกับ beauty body and brain และไม่ลืม 3 สิ่งนี้ทุกคนพูดตามเอลซ่าค่ะ Everybody repeat after me. สวย มั่นใจ ไม่กลัว period.
NA10 ครับกชกรกรตระกูลอ่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสำหรับหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand หนองบัวลำพู 2023 และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดหนองบัวลำพู เข้าสู่การประกวดบนเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand 2023 ครับ และ Miss Grand หนองบัวลำพู 2023 ได้แก่ NA 10กชกรกรตระกูล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า NA 09ปิยธิดาโพทอง เป็นรองชนะเลิศอันดับ1 Miss Grand หนองบัวลำพู 2023 ครับ
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณปิมกมลวรรณสมสะอาดนะครับ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองประกวดของเราครับ คุณพิริยะเสียนนอก และผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand คุณโกโก้อารยะสุภเลิกให้เกียรติในการมอบตำแหน่ง Miss Grand หนองบัวลำพู 2023 ครับ
และนี่คือมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Grand หนองบัวลำพู 2023 สัตตบงกฎ of Grand
ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับ Miss Grand หนองบัวลำพู 2023 นะครับจะได้รับมงกุฎจากพอพันเจวเวลรี่นะครับสายสะพายประจำตำแหน่งเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท gift voucher จาก Certifirst Clinic มูลค่า 200,000 บาท ช่อดอกไม้จากเสกปากคลองครับ
รวมถึง gift voucher ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากรังนกแท้มูลค่า 20,000 บาทครับจากคุณจันเพนปริสุทธโทนามจันดาครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณจันเพนเป็นลำดับต่อไปด้วยนะครับ
ครับผมและนอกเหนือจากนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากผลิตภัณฑ์